ถึงบ้านแล้วนะคะ เปิดน้ำเย็นๆ แช่ผัก เดี๋ยวได้กินสดๆ กรอบๆ ตอนเย็นเลยค่ะ กลิ่นหอมแบบถั่วลันเตานะคะ ผักตั๊กแตนค่ะ ทุกคนเมนูนี้มันอร่อยมากๆ เลยค่ะ วันต้องขอขอบคุณคนที่แนะนำด้วยนะคะ ผักตั๊กแตนลวกค่ะ ลวกแบบในน้ำเดือดแป๊บๆ นะคะ ลวกให้มันสลบๆ อ่ะทุกคน อร่อยเหมือนยอดผักหวานเลย ลวกแค่นี้นะคะ ปิดไฟเลยค่ะ มันก็ยังคงสดกรอบ เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำเย็น เราไปชิมกันค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่แนะนำมากๆ เลย อร่อยมากๆ เลยค่ะ ลวกแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ สีเขียว คลอโรฟิลล์แรงมากๆ น่ากินมากๆ เลยค่ะ แล้วก็หวานกรอบ หวานเหมือนผักหวานเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่แนะนำอีกครั้งหนึ่ง มันอร่อยแซ่บมาก กับข้าวมื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ มีคนแนะนำว่าผักตั๊กแตนลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยมาก สรุปว่าได้ฝักสะเดามาแค่นี้ค่ะ วันก็เลยลวกหอยแมลงภู่นะคะ กินกับยอดสดค่ะ แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาสดที่เราเคยตำไว้นะคะ วันก็เอามาละลายน้ำแข็งใส่น้ำปลาร้า กินกับกุ้งฝอยทะเลที่เราไปหามาจ้า ตอนเย็นมันจะเร่งรีบนิดนึงนะคะ วันก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็แสงมันไม่ค่อยได้เลย เดี๋ยวลองเปิดไฟดูก่อนนะคะ ดีขึ้นไหมคะ โอ้ย ไม่ดีขึ้นเลยค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ที่ทุกคนได้ชมคลิปไม่แน่ใจว่าวันไหน มีพี่ๆ น้องๆ แนะนำวันว่าผักตั๊กแตนเนี่ยเอามาลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยมาก บังเอิญว่าสามีวันนั่งกินข้าวด้วย แกเสร็จไปแล้วนะคะ ไม่ได้กินข้าวกับวันนะ แกก็กินอาหารฝรั่งของแกค่ะ วันเอามาลวกแล้วจริงๆ ค่ะทุกคน อร่อยมาก อร่อยมากๆ เลยค่ะ มันจะเหมือนยอดผักหวานเลยอะทุกคน มันหวานจ้อยในปากเลยค่ะ น่าจะแกงแทนผักหวานก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวต้องเก็บอีก แล้วก็ยอดสดนะคะ ทุกคน วันนี้ได้ยอดอวบมากเลย เดี๋ยวต้องดูอารมณ์คุณสามีพรุ่งนี้ ว่าแกอยากไปเช้าไหม ไปทิ้งมันไว้ที่ป้ายรถเมล์ เดี๋ยววันจะไปเก็บอีกรอบค่ะ ลวกอร่อยมาก วันลวกไปครึ่งหนึ่ง หดมาเหลือนิดเดียว กินไป 2-3 ครั้งจะหมดแล้วนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด หอยนางรม เอ้ย หอยแมลงภู่ค่ะ มันกำลังอ่อนๆ ต้องรีบเก็บเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาเม้าท์มอยกันนะคะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนเลย เมนูของวันก็เป็นแบบเร่งด่วนมากๆค่ะ มากจนอธิบายไม่ถูก เนี่ยค่ะ ทุกคน หวานเหมือนยอดผักหวานเลยค่ะ นึกเมนูรอเลยเนี่ย พี่ๆน้องๆในต่างแดนเอามาทำอะไรกินกันบ้างคะ ยอดผักตั๊กแตนเนี่ยเขาปลูกแทนเป็นดอกไม้นะคะ เดี๋ยววันจะแนบรูปให้ทุกคนชมค่ะ แซ่บ นะคะ หอยนางรมต้องกินกับสดๆค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดน่าจะหมดวันนี้ ทุกคน
เมนูผักป่าสวีเดนยังมีอีกเพียบเลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ พบกันใหม่ทุกเที่ยงตรง โดยประมาณตามเวลาในประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะ